สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆชั้นป .6 ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับลูกๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูพี่ออนนะคะ วันนี้นะคะลูกๆนะเรามาเจอกันนะคะในวันพุธที่ 18 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2564 นะคะ เราเจอกันทุกวันนะคะ เป็นประจำนะคะ วัน สำหรับนักเรียนชั้นป .6 นะคะ เราเจอกันทุกวันเลยเนาะนะคะ ยกเว้นวันพฤหัสบดีใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเป็นวันพุธนะ เราเจอกันในคาบที่ 6 คาบสุดท้ายนะคะ แล้วก็ เราก็ได้เรียนไปจนถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้วใช่ไหมคะ แน่นอนเลยนะคะ เราเรียนไปในหัวข้อเรื่อง นิทานทองอินตอนแม่นาคพระโขนงที่2ใช่ไหมคะ นะคะนาคพระโขนงที่2เราเรียนไปเยอะพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระราชประวัติหรือว่าผู้พระราชนิพนธ์นะคะ บทนำเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องนิทานทองอินตอนนาคพระโขนงที่2นะคะคำศัพท์น่ารู้เราก็เรียนไปแล้วนะคะถ้อยคำสำนวนล้วนต้องศึกษาเราก็เรียนไปแล้วเมื่อคาบที่แล้วล่าสุดนะคะ เมื่อวันจันทร์นะคะ แล้วก็สรุปความรู้คุณครูก็ได้สรุปให้ลูกๆฟังแล้วด้วยนะคะ เล็กน้อยนะ แล้ววันนี้เรามาในหัวข้อสุดท้ายของหน่วยนี้กันต่อนะคะ หน่วยนี้นะ แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรียนรู้ไปพร้อมกัน วันนี้เราเรียนกันไม่เยอะนะคะ วันนี้คุณครูขอชี้แจงก่อนว่าเราเรียนกันไม่เยอะนะ เราเรียนกันแค่การทำแบบทดสอบไปพร้อมกันแค่นั้นนะคะ แบบทดสอบหลังเรียน แล้วคุณครูจะสั่งงานให้ลูกๆทำในแบบฝึกหัดนะคะ ไม่เยอะนะคะ เล็กน้อยนิดหน่อยนะคะ ลูกจะได้มีเวลาพักผ่อน แล้วก็มีเวลาได้ไปทำวิชาอื่นนะคะ แล้วก็มีเวลาได้ทบทวนบทเรียนไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ลูกๆดูข้อแรกกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ข้อแรกนะเขาบอกว่า นักเรียนเลือกหมายเลขหน้าข้อความที่กำหนดไปเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กันนะคะ ข้อที่1เรามาดูกันเลย เขาบอกว่าประเภทหนังสือของนิทานทองอิน ลูกๆคิดว่า ประเภทของหนังสือนิทานทองอินคือเรื่องอะไรคือข้อไหนคะ ลูกๆตอบได้ไหมเอ่ย ลูกๆเก็บไว้ในใจนะคะคุณครูเชื่อว่าลูกๆตอบได้อยู่แล้วเพราะว่ามันง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อไปข้อที่2มีเนื้อเรื่องสนุกสนานให้ความบันเทิงใจ ลูกๆคิดว่าข้อที่2ตอบอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก โอเค คุณครูหวังว่าลูกๆคงจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะระหว่างประเภทของหนังสือนิทานทองอินคืออะไร มีเรื่องเนื้อหาเรื่องสนุกสนานให้ความบันเทิงใจเป็นแบบไหนให้คุณค่าด้านไหน เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย เฉลยนะคะคือข้อที่10และข้อที่1นั่นเองนะคะ ก็คือประเภทของหนังสือนิทานทองอินก็คือเป็นเรื่องสั้นที่มีแนวสืบสวนสอบสวนเรื่องแรกของไทยนะคะ แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่สนุกสนานให้ความบันเทิงใจจะให้คุณค่าในด้านอารมณ์นั่นเองนะคะต่อไปนะคะต่อไปข้อที่3ให้ความรู้เกี่ยวกับตำนานแม่นาคพระโขนงลูกๆคิดว่า เรื่องอะไรเอ่ย คิดไปเลยนะคะคิดไว้ในใจ ข้อที่4ความเชื่อว่าสามารถขจัดหรือป้องปก ขออภัยนะคะหรือป้องกันเคราะห์ภัยอันตรายที่เกิดขึ้นได้ลูกๆคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหนคะ คุณครูเชื่อว่าลูกๆตอบแล้วในใจแล้วใช่ไหมคะไม่ยากเลย2ข้อนี้นะคะข้อ3กับข้อที่4เนาะ ตอบเฉลยเลยค่ะ แตนแตนแตนก็คือข้อที่2นะคะก็คือ การให้ความรู้เกี่ยวกับแม่นาคพระโขนงก็คือคุณค่าทางปัญญานี่เองนะคะต่อไป ความเชื่อว่าสามารถขจัดหรือป้องกันเคราะห์ภัยอันตรายที่เกิดขึ้นได้ก็คือการรดน้ำมนต์นะคะการรดน้ำมนต์เป็นความเชื่อว่าสามารถขจัดหรือป้องกันเคราะห์ภัยอันตรายที่เกิดขึ้นได้นะคะต่อไปค่ะ ข้อที่5นะคะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยนั้น ลูกๆคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหนคะคุณค่าด้านไหนเอ่ยอันนี้คุณครูเฉลยนิดเดียวแล้วนะคะคุณค่าด้านไหนลูกๆลองคิดดูต่อไปข้อที่6แสดงให้เห็นถึงการใช้ถ้อยคำหรือสำนวนภาษาและสำนวนภาษาในสมัยรัชกาลที่6ข้อที่6น่าจะตอบอะไรเอ่ย ลูกๆคงจะตอบกันได้แล้วใช่ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกข้อที่5ตอบอะไรเอ่ยข้อที่6ตอบอะไรเอ่ยเฉลยพร้อมกันค่ะแตนแตนแตนข้อที่5ก็คือตอบข้อ4นั่นเองนะคะก็คือ คุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมจะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยนั้นนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อที่6นะคะก็คือข้อที่3คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์จะได้เห็นถึงการใช้ถ้อยคำและสำนวนภาษาในสมัยรัชกาลที่6นะคะต่อไปข้อที่7นะคะเราไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะข้อที่7ไม่ต้องการให้บิดามีภรรยาใหม่ ลูกๆคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรเอ่ยต่อไปเมื่อถึงบางพระโขนงแล้วนายทองอินก็ยังหาตรงบ้าน หาตรงไปบ้านพันโชติไม่ได้นะแต่ไปเที่ยวสนทนากับชาวบ้านในเรื่องนี้มากลูกๆคิดว่าสองข้อนี้น่าจะตอบอะไรคะ ระหว่าง มีอยู่ไม่กี่ข้อแล้วนะ ไม่ต้องการให้บิดามีภรรยาใหม่ลูกๆคิดว่าน่าจะข้อไหนเอ่ย ติ๊กตอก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  เต้นเต้นเต้นก็คือข้อที่9นะคะสาเหตุที่นายชงสร้างสถานการณ์ให้มีปีศาจเกิดขึ้นนะคะก็คือไม่ต้องการให้บิดามีภรรยาใหม่นั่นเองต่อไปข้อที่8เมื่อถึงบางพระโขนงแล้วนายทองอินก็ยังหาตรงไปบ้านนายพันโชติไม่ แต่ไปเที่ยวสนทนากับชาวบ้าน นี้เรื่องนี้มากก็คือข้อที่8นะคะวิธีการหาข้อมูลเพื่อประกอบการสืบสวนของนายทองอินนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่9ข้อที่10นะคะเราดำเนินการมาถึงข้อสุดท้ายแล้วเร็วมากนะคะคาบนี้ นั่นแหละทางผีเดินและพ่อวัด ผีเดินออกจากห้องนี้ไปกินเครื่องเส้นในห้องนั้นในห้องนั่นไงยังไงล่ะ นะคะ ควรจะตอบข้อไหนเอ่ยมีอยู่แค่2ข้อแล้วต่อไปนี่แหละขอรับผมก็ไม่อยากเชื่อท่านสมภารท่านว่าไม่ควรเชื่อเพราะผีไม่มี ลูกๆน่าเป็นข้อไหนเอ่ย ระหว่างข้อที่7กับข้อที่6ใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ตอบเต้นเต้นเต้นก็คือข้อที่6นะคะการเป็นคนช่างสังเกตนะคะแสดงให้เห็นถึงข้อความดังต่อไปนี้ก็คือนั่นแหละทางผีเดินละพ่อวัดผีเดินออกจากห้องนี้ไปกินเครื่องเส้นในห้องนั่นยังไงล่ะ ต่อไปข้อที่10นะคะต่อข้อที่7ก็คือ การอย่าหลงเชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะนี่ก็คือคำตอบทั้ง10ข้อนะคะนี่ก็คือเป็นการทำแบบทดสอบเพื่อที่จะวัดผลและประเมินผลนะคะให้ลูกๆได้ฝึกการอ่านการจำนะคะการสังเกตนะคะว่า อะไรตอบอะไรข้อไหนตอบอะไรนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรารู้หลักต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการรู้หลักคุณค่านะคะในแต่ละด้านนะคะในวรรณคดีและวรรณกรรมนะแล้วก็ความเชื่อต่างๆการเป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ลูกๆสามารถเรียนวรรณคดีและวรรณกรรมได้อย่างเก่งขึ้นมากๆนะคะเรียนได้มีความสุขแล้วก็มีความรู้เพิ่มพูนมากขึ้นนะคะนี่ก็คือ ขั้นตอนอย่างแรกเลยในการรู้จักการสังเกตแล้วก็การ รู้จักคุณค่าของวรรณคดีนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ถึงข้อที่10จบแล้ววันนี้นะคะแค่10ข้อเท่านั้นคุณครูให้ลูกๆนะคะได้ทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะถ้าลูกๆมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยใดๆถามคุณครูได้เลยนะคะถามคุณครูได้ตลอดเลยแต่ถ้าไม่มีข้อสงสัยใดๆแล้วคุณครูขออนุญาต กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมทำข้อสอบอย่าลืมทำการบ้านให้เรียบร้อยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ